สถานภาพของผู้หญิงในแต่ละส่วนของโลก เห็นข้อความนี้ก็คือเขาบอกว่าพวกอาหรับเนี่ยแปลก วัฒนธรรมคือรักแม่บูชาแม่มาก แต่ว่า กับ ผู้หญิงที่จะเอามาเป็นเมียเนี่ยโดนกดสุดๆ แล้วก็จริงๆมีโควตที่บอกว่าไม่ได้แปลกหรอกจีนก็เหมือนกัน ก่อนที่เราจะดูว่าอะไรแปลกหรือไม่แปลกเนี่ยอยากให้ลองนึกถึงว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ว่ารากฐานหรือวิธีคิด ของสังคมนั้นๆเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไง สำหรับ คนไทยหรือ คนที่อยู่ใน วัฒนธรรม ที่มีรากมาจาก การที่ผู้หญิง เป็นใหญ่ เพราะว่า ในสังคมอาเซียนเนี่ย เชื่อได้ว่า คือไม่ใช่แค่ความเชื่อมันมาจาก ทั้ง หลักฐานทางภาษาศาสตร์ทั้ง หรือไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามว่ามีข้อบ่งชี้ค่อนข้างชัดเจนว่า ในสังคมไทยเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าสังคมไทยแล้วกัน มีรากฐานจาก ความคิด หรือว่าพื้นฐานสังคมแบบ ฝ่ายแม่ matrilineal หรือว่าฝ่ายหญิงเป็นใหญ่ อย่างเช่น เราจะเห็นการใช้คำ ที่พูดถึงแม่ในฐานะที่เป็นการยกย่อง อย่างเช่น แม่น้ำ แม่ทัพ อันนี้เป็น คำพูดอ้างอิงจาก สุจิตวงศ์เทศเลย ก็ ถือว่าให้ สุจิตวงศ์เทศเป็นคนรับผิดชอบ ข้อสันนิษฐานนี้ไป แต่เราก็ค่อนข้างเห็นด้วย เราว่าถ้าเกิดไปไล่ดูเนี่ยจริงๆมีอีกหลายคำมากๆ จริงๆ อีกอย่างหนึ่งทาง พวกประเทศใน ยุโรปเนี่ยก็จะมีคำที่คล้ายๆกันอย่างเช่น Mother Tongue แต่ว่า มันค่อนข้างน้อย แล้วก็อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ การพูดถึง อำนาจในการเลี้ยงดู เท่านั้น อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นในไทยเนี่ยจะเห็นว่า เมื่อก่อนจะมีธรรมเนียมที่เรียกว่า แต่งงานเข้าบ้านเจ้าสาว เราดูง่ายๆอย่างเช่นเขาเรียก เจ้าบ่าว เรียกฝ่ายชายว่าเจ้าบ่าว หมายถึงว่าฝ่ายชายเนี่ยจะต้องแต่งงานก่อนที่จะได้แต่งงานด้วยซ้ำก็จะต้องไปอยู่บ้านผู้หญิงก่อนไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงเป็นบ่าว เขาถึงจะยอมให้เป็นเจ้าบ่าวให้ได้แต่งงาน ไปอยู่ ไป ทำงานรับใช้ไปพิสูจน์ตัวเองก่อนอยู่ที่บ้านเจ้าสาวอยู่ที่บ้านเจ้าสาวเลยอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงเลยแล้วก็กินนอน อยู่ด้วยกันไปเลย ทีนี้ใน คนในยุคปัจจุบันก็จะสงสัยอ้าวแล้วถ้าเกิดแบบมีลูกขึ้นมาก่อนท้องขึ้นมา แล้ว ฝ่ายชายเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ทำไง ก็จริงอันนี้เป็นในหลายๆวัฒนธรรมที่เป็น matrilineal ก็คือ ถ้าเกิดท้องก็ ช่วยอยู่แล้วอะว่ายังไงก็ตามลูกก็จะเป็นของผู้หญิง อันนี้เป็นเรื่องที่ แน่นอนเพราะว่า ลูกออกมาจากมดลูกใครก็เป็นลูกของคนนั้นแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหต้องมาพิสูจน์กันยืดยาว ดังนั้นการที่ เราอยู่ในสังคมที่มีรากฐานความคิดแบบนี้เนี่ยก็จะมองว่าการปฏิบัติต่อผู้หญิงในวัฒนธรรมอื่นเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆแล้ว ใน ส่วนอื่นๆของโลกเนี่ย ก็คือยกเว้นทางอาเซียนที่มีวัฒนธรรม matrilineal หรือว่าฝ่ายหญิงเป็นใหญ่เนี่ย ส่วนอื่นๆของโลกเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแทบจะไม่ได้มีสถานะเป็นคนเลยด้วยซ้ำอย่าง จีนก็ยังดีหน่อย ที่ก็ยังไม่ได้กดขี่สตรีมากแต่ก็ จะเห็นว่า ผู้หญิงก็ ในบางวัฒนธรรมก็จะเป็น ทรัพย์สิน อย่างเช่น ในจีนทางตอนเหนืออันนี้เราไม่ชัวร์ว่าในเขตไหนก็คือจะมีการรัดเท้าผู้หญิง เพื่อที่จะทำให้ไม่สามารถเดินทางได้ไกลไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติต่อ ผู้หญิงแบบเป็นทรัพย์สิน ทาง ฝั่งอื่นส่วนอื่นของโลกเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือผู้หญิงเนี่ยก็จะมี3สถานะ ก็ที่ไม่ใช่คน ก็คือไม่ได้เป็น คุณค่าเทียบเท่ากับบุคคลอื่นๆหรือโดยเฉพาะผู้ชาย ก็ถ้าไม่นับเด็กผู้หญิง ผู้หญิงในวัยที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ ถ้าไม่ได้เป็นเมียของใครสักคน ก็ จะต้องเป็นแม่ มีฐานะเป็นแม่อันนี้คือดีที่สุด ก็คืออันนี้ดีที่สุดละ จากในคลิป ก็คือแต่ก็ คนก็จะยกย่องแม่ แต่ถ้าเกิดเป็นเมีย เมียก็จะถูกกดขี่จากผัวอยู่ดี แต่ถ้าไม่ได้เป็นทั้งสองอย่างแล้วก็ จะกลายเป็นวัตถุทางเพศหรือเป็นกะหรี่ หรือ มีสถานะเป็น สมบัติหรือวัตถุ คล้ายกับอารยธรรมจีนบางส่วน ดังนั้น การที่จะบอกว่าเรื่องไหนแปลกไม่แปลกอาจจะต้องกลับไปย้อนดู ว่าพื้นฐานวิธีคิดของสังคมมันเป็นมายังไงเราว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆก่อร่างขึ้นมา จากสังคมที่เป็น เกษตรกรรม ขอไม่ใช่สังคมที่เป็นเข้าป่าล่าสัตว์เก็บของป่าอะไรเงี้ย พอ มันเปลี่ยนมาเป็นเกษตรหรือว่าการมีการลงหลักปักฐาน มันก็ จะเกิดการ แข่งแย่งทรัพยากรกันทั้งพื้นที่ทั้งผู้คนทั้งอาหาร สิ่งที่ตามมาก็คือ ผู้ชาย ซึ่งกายภาพแล้วเนี่ย มี หน้าที่มี ความแข็งแกร่ง ก็ จะได้รับการเชิดชูขึ้นมาก็คือเป็นนักรบ อันนี้ก็ เป็นการก่อร่างของสังคม ฝ่ายชายเป็นใหญ่ขึ้นมา คือเมื่อ มันต้อง มีการ สร้างกองทัพสร้างกองกำลังเพื่อปกป้องเผ่าของตัวเองเนี่ย ฝ่ายชายก็ มีหน้าที่ที่จะ ใช้แรง ใช้ความสามารถในการ ปกป้องดังนั้น ก็จะได้รับการเชิดชู ใน ทางเดียวกันคือเมื่อมันได้รับการเชิดชูมากๆอีกฝั่งก็จะต้องถูกกดลงไปแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีเผ่าหรือชนเผ่า ที่ฝ่ายชายเป็นนักรบแต่ว่าฝ่ายหญิง ก็ถือว่ายังมีอำนาจอยู่อย่างเช่นบางที่เนี่ย ถ้าเกิด ฝ่ายชาย ออกไปรบฝ่ายหญิงก็มีหน้าที่หรือว่ามีอำนาจในการปกครองชนเผ่า อันนี้ก็แต่ว่ามัน ก็จะ ไม่ได้ชัดเจนเพราะว่า ยังไงก็ตามส่วนใหญ่ หลังจากที่เราเปลี่ยนจากสังคมเข้าป่าล่าสัตว์เนี่ย มาเป็นการลงหลักปักฐานทำการเกษตรแล้วก็พัฒนาจนมาเป็นสังคมเมืองเนี่ย ฝ่ายชายก็จะ ค่อนข้างจะได้รับการ เชิดชูมากกว่า ส่วนในไทยเนี่ย เรื่องพวกนี้ก็เข้ามาในน่าจะเมื่อไม่นานหลักร้อยปีไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือทั้งเรื่อง การวัฒนธรรมการแต่งงานหรือ เรื่องคำ ก็ สื่อให้เห็นได้ชัดว่า ในสังคมของเราเนี่ย ไม่ว่าจะนับตั้งแต่เป็นประเทศไทยเป็นประเทศสยามหรือว่าเป็น ชุมชนชาติพันธุ์อะไรก็ตามเนี่ย ค่อนข้างจะเชิดชูผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เข้ามาพร้อมกับพวก ชาติตะวันตก มาพร้อมกับคริสตศาสนา ซึ่ง เอาจริงวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของโลก ใน ช่วง ยุคหลังๆเนี่ยที่เริ่มมาเมื่อ คนเริ่ม เข้าไปยึดครองท้องถิ่นโดยเรียกว่าจักรวรรดินิยม หรือว่าการเข้าไปยึดครองของประเทศยุโรปที่ไปยึดอเมริกามายึดอินเดียอะไรเงี้ยเนี่ยก็กระจายมาสู่พม่าแล้วก็ไทย ก็นำเอาแนวคิดอะไรพวกนี้มาด้วย แล้วก็ส่วนเอาจริงๆ ฝั่งมุสลิมหรือว่าพวกอาหรับเนี่ย เราเข้าใจได้ง่ายหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของ คริสเตียนซึ่งมีรากฐานมาจากยิว เราก็จะรู้ว่าอิสลามกับ คริสเตียน อิสลามกับคริสต์เนี่ยมีรากเดียวกัน ก็คือยิว ดังนั้นคือเขาจะมีวิธีคิดเกี่ยวกับชายเป็นใหญ่ อะไรพวกนี้ มา สืบต่อกันมา ดังนั้นก็สรุปตอนท้ายว่า สิ่งนี้มันก็แปลกถ้าเรามองจาก มุมมองหรือแว่นหรือ มองจากความเข้าใจของไทยของอาเซียน หรือวิถีชีวิต ของเราที่ ผู้หญิงไม่ได้ถูกกดขี่ก็ถ้าเกิดอีกเรื่องนึงก็คืออย่างเช่น เราก็จะเคยได้ยินกันมาว่าประเทศไทยเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ในการ โหวตออกเสียง ก่อนประเทศอื่นๆในโลกด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ได้มีการแบ่ง ผู้หญิงถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงแบบเป็นระบบระเบียบขั้นตอน เหมือนจีนอินเดียหรือแม้แต่พวกอาหรับหรือยุโรป ก็ทำให้ เรามองด้วยมุมมองนี้ แล้วเห็นว่าฝั่งอื่นเขาแปลกจริงๆคือมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติหรอกแต่ว่าก็ อย่างที่อธิบายมาก็คือมันเป็นวิวัฒนาการของอารยธรรมมนุษย์อ่ะ คือคนมันก็เริ่มมาจาก เป็น เผ่า โฮโมเซเปียน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา อะไร คือไม่ได้มาบอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกเพียงแต่บอกว่าการที่เราจะมองว่าอันไหนมันดู แปลกประหลาดเนี่ยก็ต้อง ไปทำความเข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง อะไรดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันอีกทีก็เป็นอีกเรื่องนึง ก็ในที่นี้ก็จะไม่ได้ มาพูดถึง ความถูกความผิดความดีความเลวอะไรแล้วกัน จบสำหรับ เรื่อง สถานะของสตรีบนโลก แบบ หยาบๆง่ายๆคร่าวๆเพียงเท่านี้